กปปสที่แยกมิสกวันนะคะขณะนี้นั้นอยู่ในสภาวะความตึงเครียดค่ะหลังจากที่มีรายงานนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังเข้าไปประชิดพื้นที่และสลายการชุมนุมของกลุ่มกองทัพธรรมที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะแล้วก็มีการจับตัวแกนนำนั้นนะคะซึ่งผู้ชุมนุมนำโดยนายชุมพลจุลไสยนายพุทธิพงศ์ปุณกันและก็ไม่พอใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะแล้วก็ได้มีการปราศัยเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้รับทราบนะคะจากการดำเนินการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจึงทำให้ผู้ชุมนุมนั้นต่างโห่ร้องแสดงความไม่พอใจกับการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะโดยนายชุมพลระบุว่าการเข้าเจรจาของพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับตัวแทนผู้ชุมนุมกปปส.เป็นเพียงการจัดฉากเพื่อหลอกล่อของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นเพราะในขณะที่ต้องการเจรจาหาข้อตกลงกับผู้ชุมนุมที่แยกมิสกวันแต่กลับมีการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไป ขอคืนพื้นที่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศซึ่งมีความไม่จริงใจเพราะผู้ชุมนุมไม่ว่าจะอยู่จุดไหนล้วนมีแนวทางและอุดมการณ์เดียวกันดังนั้นการเจรจาดังกล่าวจึงถือว่าเป็นโมฆะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เลือดตกยางออกของผู้ชุมนุมไม่ว่าจะไม่ควรที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะอยู่เวทีใดนะคะเป็นคำกล่าวของทางแกนนำขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเจรจารอบที่2ขึ้นนะคะระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะซึ่งนำโดยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะที่พูดคุยกับนายนัสเซอร์ยีมา ตัวแทนผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.ค่ะ ในส่วนของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะระบุจะขอเปิดพื้นที่เส้นทางถนนราชดำเนินจากแยกมิสกวันถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์เท่านั้นจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการขอเปิดพื้นที่อีกหนึ่งเส้นทางคือจากแยกมิสกวันไปถึงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ซึ่งเส้นทางนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ไม่ได้ขอเพื่อที่จะเปิดพื้นที่แล้วนะคะโดย